เพราะฉะนั้นไม้นี้เราจะมาซัดที่ bet สูงสุดกันท่านผู้ชมนะซื้อให้มันรู้จักว่าให้เอาสุดใช่ เองจะจ่ายทั้งทีนะเองก็ต้องจ่ายให้สุดเกมนี้ผมเองไม่เคยปั่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหข้างนอกก็มีฟีเจอร์ปั่นแล้ววะงั้นเรา bet สูงสุดลองดูหน่อยท่านผู้ชมนะ bet สองสูงสุดเอา ลองปั่น bet สูงสุดดูกันก่อนสัก3ที ไม้ที่3แตก ไม้2ก็แตก เข้าฟรี ถ้ากูปั่นเข้าฟรีนะมึงเจอกูเนี่ยมึงเจอกูเนี่ยเกมมึงเจอกูเนี่ยเกม มาดูกันตัวเลขหลักพันนะย้ำนะครับตัวเลขหลักพันเกมนี้ออกมาเป็นตัวเลขอะไรท่านผู้ชมคนไหนทายตัวเลขถูกครับผมปาปีจากไอโอโดใหญ่ไปเลยท่านผู้ชมครับมาขออนุญาตจิบน้ำก่อน ใจหายแวบ ราคาฟรีเกม300,000ปั่นเข้าก็โคตรคุ้มอ่ะท่านผู้ชมนะ ผมขออนุญาต ใช้สูตรรูปคนดูก็น่าจะเคยดูหนังที่ชื่อว่าอาลาดิน อาลาดินก็คือมันจะเป็นตะเกียงใช่ไหม ตะเกียงของอาลาดินน่ะเราต้องลูบต้องคำเพื่อได้ขอพรนี่มังกรนี่ก็เหมือนกับอาลาดินเช่นกันก็เหมือนกับ ตะเกียงเช่นกันลูบหัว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  โอเคปิดแล้วไปเด้อปิดแล้วไปเด้อ โอเค ลูบหัวตัวนี้3ทีจะมีพรข้อหนึ่งขอ จะมีพรขึ้นมาให้เราขอ ผมขอให้ไม้นี้กำไรโอเค ข้อแรกนะมันมี2ตัวมาให้เราขอ2พรลูบหัวลูบหัวลูบหัวไม้แรกตัวแรกขอให้ได้กำไร ลูบหัวตัวที่2ลูบหัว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  ลูบหัวมังกรลูบหัวมังกรหัวมังกรหัวมังกรลูบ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  ตัวที่2ตัวที่2คือขอให้ เป็นไปดัง ตัวแรก งงไหม มีพร2ข้อข้อหนึ่ง ข้อแรกเราขอให้ได้กำไรข้อที่2ขอให้ข้อแรกสำเร็จเพราะฉะนั้นมีแน่ๆกำไรกู รูปเสร็จแล้วเราเอาปลาให้มังกรกินปลามี2ตัว เอาปลาตัวสีฟ้าให้มังกรตัวแรกกินเอาเข้าไป3ที1 2 3เอาให้มันกินตัวที่2ก็ให้มันกินเอาให้กินเอาให้กิน2ครบแล้วเอาให้กบเอากบให้มังกรกินด้วยเอากบให้มังกรกิน2ตัว กบให้กินกบให้กิน สุดท้ายปิดท้ายด้วยเอามังกรเข้า พระอบเพื่อให้มันเป็นครบสูตรพอดีโอเคไหมเพื่อให้มันเป็นครบสูตรพอดีเพื่อให้มันว่ามันสมบูรณ์แบบ เอามังกรที่กินปลากินกบเข้าไปในพระอบปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเอาเข้าไปในพระอบปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ แล้วกดตัว Q 3ครั้ง1 2 3และนี่แหละคือสูตรที่แท้จริง กดยกเลิก3ครั้ง1 2 3ครั้งที่4มากดตรงหยินและหยางข้างบน ทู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 มันทูมันทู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 โอเค และเราซัดเลยมาดูกันสำหรับตัวเลข หลัก พันท่านผู้ชม ทำขนาดนี้ก็ไม่แตกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละท่านผู้ชมนะอ่ะฮะ ทำขนาดนี้ไม่แตกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละก็แค่นั้น เพราะฉะนั้น ดอกนี้ มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ ต้องให้อันนี้แกว่งไปทางด้านขวามือสุดนะท่านผู้ชมนะต้องจับจังหวะให้มันเป็นอันนี้เห็นไหมเนี่ยผงอันเนี้ยให้มันเป็นทางด้านไอ้ซ้ายสุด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 เห็นไหมเนี่ยแหวง แหวง แหวงเนี่ยให้มันเป็น ซ้ายสุดเราต้องจับจังหวะดีๆต้องแม่นๆนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันต้องกดให้มันเข้าสุดไม่งั้นเราไม่ได้กำไร เป็นไปได้ครับสวยเกม สวยสวยสวยทำดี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  นี่แหละสุด สวยมังกรนับหนึ่งสวยไม่แย่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น สวยมังกรมาแล้วเห็นไหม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  มังกรมาแล้ว เห็นไหมมังกรมาแล้วเห็นไหมเห็นหรือเปล่าว่ามังกรมันมาแล้วไข่ไหมเอ้ยแอกน่ารักกัน ลีลากินซะให้จำเฮ้อปู่มาแล้วครับปู่เฮ้อ ยืนไว้อะไรให้กับคีย์บอร์ดเดี๋ยวก็พังครับไม่หรอกครับผม เจ้ากระสุดพดอายก็ธรรมดาครับน้อง ก็ธรรมดาอยู่แล้วครับน้องก็ยิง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 วายงามๆไปสิครับสวยครับผมไหนมาหนึ่ง step ถือว่าไม่แย่ แล้วหมุนสุดท้ายนี่แหละมังกรจะลงมา5ตัว คาถาอัญเชิญมังกรเราต้องเก็บดราก้อนบอลให้ครบ7อันเพื่อเรียกราชามังกรมหาเทพมังกรมา เป็นยังไงมังกรลงหรือเปล่าเป็นยังไงเป็นยังไงมังกรลงหรือเปล่าเท่าไหร่ตอนนี้เต็นซีครับเมกาถือว่าสวย ยับคนดูบอกมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่เกม ขนจริงลุกเลยครับลูกเลื่อมใสเลื่อมใส ธรรมดาอยู่แล้วที่ไหนกันเล่ามันธรรมดาที่ไหนกันเล่าล่ะครับท่านผู้ชมนะ ขาดทุนนี่รออะไรเอ้โอ้แม่ง ไอ้เหี้ยกูต้องให้ปลากูต้องให้กบกินกูต้องลูบหัวแม่งไงมันรักกูอีกเหรอเกมแม่งกูจะเหลือจะเชื่อ มึงเจอกูแน่มดดากโอ้โหแม่งกูทั้งให้ปลากินทั้งให้อะไรกินก็ไม่เอากูเลยเนาะเกมเนาะมึงก็ไม่กินกูเลยเนาะแม่งก็ยัง กูให้ปลากินก็ยังไม่อิ่มก็ยังมากินกูต่ออยู่เกมไอ้ห่าเอ้ยเลข9มีใครทายมาบ้างโอ้ยเนาะเกม ไอ้ห่าเอ้ยเกมมันใจร้ายใจดำอย่างว่าคนดู มันใจร้ายใจดำใจอำมหิตยิ่งนะเกมทำไมมันเธอทำกับฉันอย่างนี้ มีคนทายถูกตัวเลขแค่เพียง2คนเองท่านผู้ชมนะกินเยอะไปเกินครับ กินเยอะเกินอ้วกแตกเนี่ย โอ้โหเกมบอกมึงเจอกูเนี่ยเอาฮะ แอดโอ ผู้อย่างรู้อนาคตตัวเองอ่าฮะ แต่เอาตรงๆนะคนดูนะ ตีงูต้องตีให้ตุยนะเอาตรงๆ พูดตรงๆนะโอ้มันก็เหมือนกับอสรพิษที่ร้ายกาจ ก็บอกเลยเกมมึงตีกูมึงตีไม่ตุยละมึงเจอกูแน่ๆละมึงล้อกูเลยบอกกับมึงล้อกูเลยอะเกม รู้เลยว่าบอกเลยว่าการตีงูต้องตีให้ตุยแล้ววางวันหนึ่งมันจะแหวงกลับมากัดแล้วไม้เนี้ยโอพร้อมแหวงกัดเสมอก็แค่นั้น ดีครับโอสวัสดีครับวงดนตรี จัดไปพี่ชายครับไม่หมดไหมเลิกคนดูบอกอ่าฮะ ก็บอกเลยว่าดอกนี้ เหมือนกับงูอสรพิษอันร้ายกาจ มึงตีกูมึงตีไม่ตุยสินะเฮ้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 มึงเจอกูแน่มึงเจอกูกัดขึ้นแน่มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่เกมมา ยับอีกตามเคย มันจะมากล้ายับทุกไม้ได้ยังไงตีงูตีให้ตุยครับผม ตีงูตีให้ตุยตีงูตีให้ตุยมาเจอกันแน่เจอกันแน่มานี่เดี๋ยวครับ150,000 500,000ขึ้นมา9เลข9เป็นเลขงูเฮ้ยงงไหมงงไหมงูยังไงก็คืองูมันเนี่ยไหม เนี่ยมันจะเป็นงูไออันเนี้ย มันขดๆไงงูมันแบบว่ามันขดนะมันแบบเป็นวงกลมไงแล้วก็หัวงูเห็นไหมครับผู้ชมนะ เป็นจังไดก็แค่นั้น งูมันขดๆไว้ต้องชมนั้นเลข9ไม่แตกอ่ะฮะ แต่ว่ามันเป็นงูนะแล้วรอบนี้เรามาพร้อมกับสูตรงูเห่าฟู ฟู ฟูคนดูจะเห็นไอ คนดูทุกคนจะสามารถทำงูไอมือเป็นงูได้ใช่ไหมตอนนี้ไอโอกำลังทำอยู่เห็นไหมเนี่ยฟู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  เลข9เลขมงคลจัดไป งูแปดงูแปด หนักแล้วลูกพี่กรูใจเย็นๆใจเย็นๆครับ งูเขียวไม่ว่าสิครับคุณดูบอกอ่าฮะ สวยเกม สวยเกมถือว่าทำดี มังกรอัญเชิญมังกรมึงจะมาสู้พญางูได้ยังไงมังกรน่ะมึงจะมาสู้พญางูได้ยังไง ยางูอันติพญางูเปิดอันติโอ้ พญางูเอาจริงสวยพญางูเอาจริงแล้วพญางูเอาจริงพญางูเอาจริงแล้วเป็นยังไงครับผมไหนมาหนึ่งสเต็ปครับ50,000เจอกันแน่ พญางูเอาจริงพญางูยิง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 โอ้โห หมุนสุดท้ายแล้วพญางูพญางูโอเคพญางูยิงวาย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 ดีครับเท่าไหร่ครับเซนเซครับโอ้โหซูเปอร์ก็แค่นั้น เจอกันแน่เจอกันแน่พญางูฟู ฟู มีอีกบ่อมังกรนะอาฮะอย่าหาทำตามคุณดูบอกอาฮะ ตีงูต้องตีให้ตุยก็บอกแค่นั้นครับ โผล่หัวขึ้นมาคือมึงโดนกูฉกนะมันถึงจะเป็นพญามังกรแต่ก็เจอไอ้สารกายไอ้อสรพิษงูร้ายนะอยากจะบอกให้ปล่อยงูออกมาครับโอ้โห ผมว่าไม้หน้าจ่ายชัวร์ครับคุณเบียร์บอกจัดไป เป็นยังไง กำไรหรือเปล่าก็แค่นั้นพญาอสรพิษจัดให้ พญาอสรพิษจัดให้ท่านผู้ชม เหลือจะเชื่อเป็นยังไง เฮ้ยอสรพิษจัดให้ ก็แค่นั้น พญาอสรพิษไม่เคยเกรงกลัวใครถึงแม้แต่พญามังกร อาฮะ แต่รอบนี้ผมขอหน่อยท่านผู้ชมนะเราจะใช้สูตรเลขซาตานกัน เลขซาตานกันท่านผู้ชมครับเราจะใช้สูตรเลขซาตานต้องพึ่งคนดูโดยการที่กดไลค์ให้ถึง333ไลค์ ขาดอีก10ไลค์ใครเข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์รบกวนกดให้กันหน่อยท่านผู้ชมครับจะใช้สูตรแล้วอะตรงๆจะปล่อยงูแล้วท่านผู้ชมนะ เอาตรงๆไม่จ่ายแค่ไม่จ่ายก็แค่หมดครับแอดโอ้โหมันจะมาแค่หมดได้ยังไง สวยละเลขเราอย่างสวยท่านผู้ชมนะเอา มาตัวเนาะมาตัวเนาะโอ้โหละเลขอัญเชิญผม ขออนุญาต ไล่คาถากันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่ไม่ ขออนุญาตไล่คาถานะครับท่านผู้ชมเราต้องเขียนยันใส่ด้วย เราต้องเขียนยันเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นี่มึงเจอกูแน่นี่ นี่เป็นยังไงนี่นี่เป็นยังไง เป็นยังไงยันยันยันนี่มึงเจอกูเนี่ยขอบคุณทุกการกดไลค์ นี่เจอกูแน่เกม มาหาอุดละมึงเอ้ยอุดไม่มีรั่วกูบอกเลย อุดไม่มีรั่วกูรั่วเองนะ อุดไม่มีรั่ว กูรั่วเองมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่บอกเลยยันนี้ไม่มีอุด ยันนี้ไม่มีรั่วพี่บอกเลยว่ายันนี้พี่ไม่มีรั่ว เล่นเลยครับน่าจะแตกไม่ต้องลง อะไรมากมายครับคาถา ก็ต้องเอาทุกทางอ่ะน้องๆหนูๆท่านผู้ชมนะ ยันนี้ไม่มีรั่วบอกเลยณจังงัง สังคังดังคัง นี่คือ ต้องทำขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะเพื่อได้กำไรนะครับท่านผู้ชมนะคนดูไม่มี ความอันนี้ คนดูไม่มีคาถาคนดูไม่รู้หรอกว่ามันต้องทำแบบนี้ท่านผู้ชมนะ มา ต้องไล่คาถาอาหารเสก แรกๆก็ได้หลังๆนี่อาจจะหลอนๆ <laughs> ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยมนต์ ใช่ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยกลนะผู้ชมนะ มา คาถานารูโตะไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห แล้วได้เลยไหมล่ะได้ไหมล่ะมา เราต้อง เอาวางไว้ตรงกลางแล้วพนมมือ happy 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 เรียบร้อย ลงนะแล้วเรียบร้อยแล้วกดยกเลิก3 ครั้ง มั่วไปให้ไองงใช่ ทิ้งไว้กลางทางคืนนั้นขอให้โอหมด จะคอยดูนะว่าณจังงัง จะเป็นยังไง เพื่อมันเผื่อมันสงสาร <laughs> มันจะมาสงสารอะไรกันก่อน ไปกำไร700,000 800,000เป็นอย่างต่ำๆนะพูดถูก เอ็งพูดถูกน้อง เอ็งพูดถูกน้อง สวยได้7หมุนเลข7ก็เป็นเลขที่สวยแต่ผู้ชมนะ7ยับไง ไม่ใช่เลข8เลข8ก็สวยเช่นกันมันเป็นเลข infinity เลขที่ไม่มีวันสิ้นสุดก็แค่นั้น มันเป็นเลข infinity ที่ไม่มีวันสิ้นสุดสรุป คืนนั้นผม นอนอะไรนะ ผมซึมเกมผีโอ้ยไม่เป็นไรน้องชายไว้ขอให้แตกครับมานี้มันก็ต้องแตกอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากมาย สูตรณจังงังกูบอกเลย นับ1สวยโอ้โหแล้ววายมังกรมี2ไข่ด้วยท่านผู้ชมนะเจอกูแน่เจอกูแน่ และวายมังกรมี3ไข่แล้วเรียบร้อยเรียบร้อย end game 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 เรียบร้อยท่านผู้ชมนะเรียบร้อยเรียบร้อย end game เรียบร้อย end game แพงตัวแพงสวยไหนครับ 45,000 ได้อยู่เกม เหลือกี่หมุน โอ้โหเกมแม่งไม่เอา4เอา8เลยคุณดู คาถาไหนก็ใช้ไม่ได้ผล ต้องเอาจริงกันแล้วแหละท่านผู้ชมนะหมดเวลาเล่นกันแล้วแหละเอาจริงต้องเอาจริงกันแล้วนะขอโทษนะครับที่พาคนดูติดเล่นนะ เราต้องเอาจริงกันได้สักทีแล้วแหละท่านผู้ชมนะ คาถากากเอาใหม่ครับคุณดูบอกฮะ ไม่กาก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 เท่าไหร่10,000สวยมา เราต้องเอาจริงกันแล้วแหละท่านผู้ชมนะหมดเวลาเล่นกันละ ยิงวายได้โคตรกากกากมากบอกแล้วครับไม่น่าลงทุนเลยครับคุณบอกเดี๋ยวจัดให้เล่นโกบาตี้ให้ดูหน่อยครับคุณ ชัยเฉยๆบอกนะโมเติมตัง นะมังเติมตังไม่ใช่ โอ้ย คาถาเปลี่ยนเกมครับผมคาถาแยกล่างพันล่างเหรอ โอ้โห ลองหมุนนอกดูครับมาดูเผื่อเข้าฟรี สวยอันนี้คือ อนาคตสดใส ไม้นี้อนาคตสดใส ไม้นี้อนาคตสดใส เรียบร้อย end game เรียบร้อยเรียบร้อยจริงๆเรียบร้อยจริงๆเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ไงถ้าหากไม้นี้ไม่กำไรก็เอาขี้มาปาหน้าผมได้เลยท่านผู้ชมนะ ก็300,000นะเป็นอย่างต่ำอ่ะบอกแล้วมันหมดเวลาเล่นเราแล้วท่านผู้ชมนะผมถึงต้องเอาจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมนะ ผมไม่อยากเล่นเลยหรอกเอาตรงๆเถอะสุดท้ายก็ต้องได้เอาจริงกันสักทีท่านผู้ชมนะโอ้โห สุดท้ายก็ต้องได้เอาจริง อยากให้เล่นเหรอเกมเล่นกับหมดเวลาเล่นแล้วนะเกมนะพอดีว่าหมดเวลาสนุกแล้วสินะ ก็แค่นั้น ก็แค่นั้นเกมมันหมดเวลาความสนุกแล้วเกมเซนเซไปดิครับรู้จักแอดโอบ่อ ก็แค่นั้นรู้จักแอดโอบ่อ อ่างเปารับได้ตลอดเลยใช่ไหมครับแอดโอใช่ครับผม หรือต้องเติมไม่ต้องเติม ไม่แพง ไม่แพง ไม่มาจ่าย ถูก เหลี่ยมเยอะเกินเกมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวมึงก็รู้สึกเกมเดี๋ยวมึงก็รู้สึก เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าของแท้เป็นอย่างไรเดี๋ยวก็รู้ว่าของแท้เป็นอย่างไรเกม ก็แค่นั้น ปั๊บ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 สวย เซนเซไปดีครับ ก็100,000ก็กำไรหรือเปล่าก็แค่นั้น เขาเรียกว่า end game เขาเรียกว่า end game นะผู้ชมเขาเรียกว่า end game เขาเรียกว่าแบบเอาจริงก็อย่างนี้แหละ เอาตรงๆที่คาถาผมไล่ๆไปทั้งหมดทั้งมวลผมเองก็แค่ ทำให้มันเป็น พิธีเฉยๆมันก็ทำให้มันมั่วซั่วตัวเหลไปนั่นแหละแต่เอาจริงก็คือเอาจริงได้เสมอนั่นแหละท่านผู้ชมนะ ถ้าอยากให้เอาจริงได้ก็แตกอย่างนี้ตลอดมันก็ธรรมดาก็ได้เสมอท่านผู้ชมนะ ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ก็ของแท้ครับป้าดของแท้ก็ธรรมดาอยู่แล้วท่านผู้ชมคิดอะไรมากวะ เปลี่ยนเกมครับมันจ่ายแล้วซื้อต่อคือเจ๊งคาถาดีคากาโดไล่ใหม่นะครับพี่ชัย ชอบตอนจริงจริงๆเลยเว้ยคุณบอก มีทางไหมครับเดี๋ยวน้องฟ้าส่งให้น้องฟ้าช่วยส่งทางให้พี่เขาหน่อย อ่าฮะ ก็อยากจะแอคอาร์สมาร์ทด็อกออกแต่ก็ไม่อยากจะพูดคุยอะไรมากมายเดี๋ยวคนดูจะบอกว่าโอ้โหสุดยอดจังเลยแอดโอผมเองเป็นคนที่สุดยอดตั้งแต่ไหนแต่ไรท่านผู้ชมนะขอบคุณมากๆก็ดูเอาตัววายนะถ้าหากมันยิงวายสวยกว่านี้ได้แล้วเนี่ยเหลือจ้าเหลือจ้าใช่ครับผมอย่าคุยหลายๆแอดโอมันสิเสียหนาบอเสียหนาดอก สำนานอาฮะชำนาญลำนานครับดูว่าไม่ได้ลำครับผม เกมฟู้ดปาร์ตี้เนี่ยครับฟู้ดปาร์ตี้ค่อนข้างเกลือนะผมว่านะ ปั่นบ้างครับโอ เกมนี้ใช่ผมเองตั้งใจจะปั่นนั่นแหละท่านผู้ชมผมเองตั้งใจจะปั่นนั่นแหละ ตั้งใจจะปั่นสัก30หมุนท่านผู้ชมครับ ตั้งใจจะปั่นสัก30หมุนให้มันเข้าฟรีท่านผู้ชมครับ bet 3,000นะท่านผู้ชมนะเอาตรงๆผมเองคำนวณทั้งหมดแล้วแหละผมรู้แหละว่าคนดูอยากให้ผมปั่นผมรู้อยู่ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ น้องฟ้าอยู่ไหมน้องฟ้าอยู่ไหม โอเคน้องฟ้าส่งให้แล้วนะ ผมว่าฟุตตี้แตกนะครับฟุตตี้ไม่แตกอะดิเมื่อวานนี้เราก็ไปเล่นไม่แตกอะมันแตกยากผมว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างแตกยากนิดนึงอะท่านผู้ชมนะ รับอ่างเปายังไงครับนี่ไงครับทางที่น้องฟ้าส่งให้ครับไปรับอ่างเปาฟรีแล้วก็แอดโอก็อยู่ตรงนั้นนะ โอเค เข้าสูตรเลย อันนี้คือเข้าสูตรเลยท่านผู้ชมนะเข้าสูตรแบบเป๊ะเลยคือแบบ ทุกอย่างจากการคำนวณเลย